ชม ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายได้ส่งเสริมพัฒนาและต่อยอดเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปเครือข่ายเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปค่ะ นางอุบลรัตน์พ่วงพินโย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับการผลิตและพัฒนานวัตกรรมเกษตรแปรรูป และผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้โครงการเสริมสร้างการใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่า เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร อุตสาหกรรมแปรรูป และการสร้างเครือข่ายเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 80 รายด้วยกันค่ะ
ทางด้านของนายขออภัยครับทางด้านของนางกฤษณันทวิชัยอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายก็ได้บอกนะครับว่าเชียงรายมีศักยภาพในการผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายจึงได้มีการจัดทำโครงการดังกล่าวเพื่อยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็นเกษตรกรต้นแบบที่สามารถดำเนินกิจกรรมและประกอบธุรกิจด้านเกษตรกรที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้โดยการนำแนวคิดและใช้ประโยชน์จาก BCG Economy Model ด้วยการส่งเสริมพัฒนาและต่อยอดการเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปและเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแบบก้าวกระโดดกระจายโอกาสกระจายรายได้และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนด้วยนะครับก็